ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้เอสุรภาชาแนลค่ะจะพามาเรียนรู้วิธีการตัดผมให้เด็กนะคะ เอก็ไม่เคยตัดผมหรอกค่ะแต่ว่า ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะก็เลย ตัดสินใจเอียงคอซื้อปัตตาเลี่ยนนะคะมาตัดให้ลูกเอง ตอนแรกก็กลัวมากเลยค่ะว่ามันจะไปยังไงนะคะ ตัดไปตามภาษาที่ไม่ใช่ช่างนะคะก็เปิดสวิตช์ค่ะเสียบไฟ แล้วก็ไถนะคะเวลาไถเรายังไม่ต้องใช้ตัวรองเนาะ ไถไปเลยค่ะ เด็กเองก็เอ่อลูกเอกก็อายุหกขวบนะคะ อ่ะเราก็ไถเริ่มจากพันอ่ะก้มลงลูก ก็ปกติก็ไปให้ช่างตัดให้นะคะยี่สิบบาท แต่ตอนนี้ก็เลยลงทุนซื้อปัตตาเลี่ยนนะคะที่ Shopee มาตัดให้ลูกเองเลย อืม ไถไปเลยค่ะ ตอนไถแบบนี้ไถง่ายนะคะปัตตาเลี่ยนนี้ต้องคมนะคะ อ่าลงอ่ะ ปัตตาเลี่ยนที่ซื้อมาเป็นยี่ห้อเซมินะคะ ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทสบายหัวไหมครับ
สบายครับ คือมันไม่อาจเจ็บเลย มันมันมันไม่ดึงเส้นผม
มันไม่ดึงเส้นผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเอียงหัวนิดหนึ่ง
ผมก็นึกว่าอันนี้อันนี้เป็นผมอะนะ
แล้วเราก็ไถขึ้นเลยนะคะ ทรงผมก็เป็นทรงผมนักเรียน อ่ะก้มลงครับ จะหันทำไมเนาะบอกให้ก้ม ตั้งแต่เกิดมานี้ก็เคยตัดผมให้ลูกตั้งแต่ก่อนโกนผมไฟนะคะที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของช่างตัดผมผู้ชายอ่ะก้มลง ก้มลงครับ ก็ไม่เคยตัดให้ลูกเองตอนแรกบอกเลยนะคะว่ากลัว
สบายหัว
สบายหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับแม่
อ้าวก้มลงครับ เราจะต้องเอ่อมีผ้ายางรองนะคะ เพื่อไม่ให้
เส้นผมไปโดนตัวเองเพราะว่าคัน
ใช่ครับ เศษเส้นผมนี้โดนตัวเอง เอียงไปทางนั้น ไถขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เอตัดให้ลูก ครั้งแรกก็ตอนที่ซื้อปัตตาเลี่ยนมาใหม่ หันหน้ามาทางนี้ ไม่เอาพัดลมมาเนาะ เอียงไปอย่างนั้น
เดี๋ยวมันพัดเข้าตาไง
เหงื่อออกเต็มหัวเลย
เมื่อกี้ พี่เอ พี่เอเมื่อกี้พี่เอพี่เมื่อกี้พี่เอพูดว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอียงเอียงเอียง
พี่เอน้องอัดอัดอัดคลิปให้ไหม
อือฮึ ไม่ต้อง ไม่ชอบ
เอียง เห็นไหมคะเวลาถ่ายไปมันก็หลุดออกหมดเลย อ้าว เงยขึ้น เหงื่อซึมหมด อ่าเราจะต้องตัดให้ได้ ตามรูปทรงหัวอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาใช้บล็อกตัวรอง เนาะ อ่า ได้รูปทรงตามหัวของเด็กแล้ว
พี่เอทำเป็นยังไงเนี่ย
หืม
พี่เอทำเป็นยังไงถาม
ทำเป็นยังไงหรอ
ก็ทำสัตว์ทั่วบริเวณให้ให้หัวโล้นเลยบอก
แบกลางอะ
ไม่ครับ
ก็หัวโล้นมันใช้เวลาในการนาน
เอ้าจะมาจับทำไม มันก็คันธรรมดา
โอ้นานจังคันหัวเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวจะลองใส่บล็อกตัวรองให้นะคะ เราก็ปิดก่อน
อย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด
พยายามเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อย่าเพิ่งถอด ยังไม่เสร็จ
ใช่ละ อ่าเดี๋ยวใช้บล็อกตัวรองให้นะคะ
ยังไม่เสร็จน้อง
เด็กก็จะคันนะคะ ต่อไปเราก็ทำความสะอาดตัวนี้นิดนึง
นั่นแหละเหงื่อ ไม่หัวเจมันเหงื่อออก
อ่ะ มาบล็อกตัวรอง อันนี้เราก็มีบล็อกนะคะเวลาใส่ก็ ใส่เข้าไป ตามเขี้ยวนี่นี่นะคะ แล้วก็กดมาลูกมาใส่บล็อกตัวรองก็เสร็จแล้วมา เร็วๆค่ะ มาเร็ว
ไม่ต้องการผี
มาเร็วค่ะเร็วๆจะเสร็จแล้ว มาเร็วๆค่ะ มาเร็วๆค่ะจะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปล้างค่ะมันเปียกมันจะยากเร็วๆไถแป๊บเดียวนี่เร็วๆมา มาเลยค่ะเร็วๆ
มันนาน
มันไม่นานหรอกเร็วๆถ้าไปยิ่งนุ่งๆยิ่งๆมันยิ่งคัน เอานี่ห่อไว้นี่ เอาห่อไว้นี่ผ้ายางนี่มานั่งลงเร็วๆค่ะ
มันร้อน
อ่ะอ่ะเร็วๆนี่เอาจับไปเองนี่เอาจับไว้นี่จับไว้นี่ไม่ต้องไปเอาอะไรหนีบ เอาจับไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็มันก็โดนคอข้างหลังมาดิ มันไม่เข้า
เอ้า ทำไมมันจะไม่เข้า
โอ้มันดึงเส้นผม
ไม่ใช่หัวมันเปียกมาแล้วๆมันจะได้เสร็จ
ไม่ มัน
เอ้า มันจะเจ็บอะไรมานี่ลูกมันไม่เสร็จนะนั่นน่ะ
มันดึงเส้นผม มันดึงเส้นผม
เอามา
ไม่ต้องการนี่
เอาตอนนั้นมันก็ยังไม่ดึงก็บล็อกตัวนี้ไม่ใช่บ่ หรือบล็อกอันไหน
บล็อกอื่น
ฮะ
บล็อกต่ำบล็อกสูงกว่านี้อีกบล็อกมานี่
เอามาถ้างั้นเปลี่ยนบล็อกมา บล็อกนี้บ่ บล็อกนี้บ่เจ
อือ
ถ้ายังตัดอีกก็มี มีบล็อกสูงกว่านั้น
ภูมิพี่อันนั้นมัน เหมือนเกินนะ
เอามา
จับไว้
เอาละ
โห
อ้าวจับหอไว้
ครั้ง โหครั้ง
อันนี้บ่
ครั้งต่อไปเดี๋ยวลุงจะไม่ตัดผมเร็ว ไม่ตัดผมแล้ว
นี่มันไม่ใช่ทำไมมันไม่เข้าเลยนี่
แม่บ่เปิดนี่บ่แม่บ่เปิด
เปิดแล้วนี่
ไม่ใช่อ่ะ
อย่าเฝ้า
มันเป็น
เหงื่อหัว
อย่าเฝ้า
เส้นผมอีกแล้วอ่ะ
คน นี่
มันดึงดิน่ะมันดึงนี่
บล็อกไหนถ้างั้นน่ะอ่ะ
อืมไฟมันอันนี้
โอ้แล้วลุงไปอาบน้ำแล้ว
อ่ะเดี๋ยว รอให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ